และทั้งสองคนก็ได้เดินมาที่ร้านลับแห่งหนึ่งครับป๋าโจได้มองไปที่กล้องวงจรปิดแล้วก็บอกว่าฉันรู้ว่านายดูอยู่ เปิดประตูให้พวกเราเดี๋ยวนี้ พอเปิดประตูเข้ามาในร้านลับแห่งนี้ ใช่แล้วครับ มันคือร้านขายกัญชา ซึ่งไอ้คนขายกัญชานั้นก็คืออดีตลูกเขยของป๋าโจนั่นเอง เขาเลิกกับลูกสาวของป๋าโจเพราะว่าเขาพีกัญชามากเกินไปป๋าโจต้องการขอความช่วยเหลือครับ ว่านายพอจะหาคนเลวๆให้ได้ไหม นี่คุณอดีตพ่อตา ผมจะไปหาจากไหนละคนเลวๆจะเอาแบบไหนยังไง ซึ่งป๋าโจก็บอกว่านายอยู่ในวงการนี้นายน่าจะรู้จักดีไอ้พวกเบี้ยวหนี้พวกไม่จ่ายเงิน อะไรประมาณเนี้ยมันน่าจะมีใช่ไหมล่ะ ตัดภาพมาที่ป๋าอั้นครับ ตอนนี้แกก็ไปซื้อของที่ห้างที่แกไปปล้นกับเพื่อนมานั่นแหละ ไม่ได้ปล้นไม่ได้ปล้น โดยกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ซูมไปที่ตัวแกโดยเฉพาะเลยครับ ทางด้านนายตำรวจสืบสวนหนุ่มก็ดูอยู่ แกเนี่ยก็ได้โชว์ว่าเนี่ยกูไม่ได้ขโมยนะ กูมาซื้อของกูมาซื้อมะเขือยาว แล้วแกก็ได้ไปเจอเจ๊แอนนี่อีกแล้ว เหมือนเดิมเลยครับแอนนี่เข้ามาทักทายแบบตีสนิท ตอนนี้ป๋าอั้นเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเจ๊แอนนี่เนี่ยชอบแกครับ แต่ป๋าอั้นแกเนี่ยไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ทำให้เจ๊แอนนี่พูดขึ้นว่ารู้ไหมเราทั้งสองคนอยู่กันแบบสังกตายมาจนแก่ แล้วก็ได้บอกต่ออีกว่าเธออยากจะรู้จักป๋าอั้นขึ้นมากกว่านี้ พร้อมกับชวนป๋าอั้นเนี่ยไปทานมื้อเย็นด้วยกันครับ คือยังไงก็จะเอาให้ได้ว่างั้นเจ๊สุดท้ายป๋าอั้นก็โอเค แล้วเขาก็ได้บอกว่าผมมี roommate นะคุณมาไม่ได้ แต่เจ๊แอนเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรฉันมีบ้าน แล้วก็จริงๆครับจบลงที่เตียง <laughs> สมใจเจ๊แอนและป๋าอั้นที่อัดอั้นมานานป๋าอั้นได้ชมเจ๊แอนว่าคุณเป็นคนที่ทำอาหารเก่งมาก โดยเฉพาะตอนที่ซอยอันนะโอ้โหอารมณ์ดีขึ้นมาทันที ทางเจ๊แอนก็บอกว่าคุณก็สุดยอดเหมือนกันค่ะที่รัก วันต่อมาป๋าอั้นก็ได้กลับมาหาเพื่อนทั้งสองครับ พร้อมกับความกระปี้กระเป๋า และพวกเขาก็ได้อ่านหนังสือพิมพ์ครับ ในหนังสือพิมพ์นั้นก็บอกว่าเงินเกษียณจากโรงงานที่พวกเขาทำเนี่ยจะถูกแจกจ่ายเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ในปัจจุบัน โดยคนที่จะมาจัดการนั้นก็คือธนาคารวิลเลียมสเบิร์กซึ่งมันก็คือธนาคารของพวกเขานั่นแหละทำเอาป๋าโจนี่ปี๊ดเลยครับ พวกเขากำลังจะปล้นเงินบำนาญเราไปแบบหน้าด้านๆนี่หว่า ใช่แล้วครับ ถูกต้องเลย นั่นทำให้ป๋าอั้นนั้นอารมณ์เสียเป็นอย่างมาก ป้าเด็กเสิร์ฟนี่ก็ได้เข้ามาเสิร์ฟของตามปกติครับ แล้วก็ได้บอกว่าเอาเบิร์ตวันนี้คุณดูไม่ปกตินะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยป๋าอั้นได้สวนไปว่าไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ไม่ต้องมายุ่งกับอาหารของฉัน เธอก็เลยได้บอกว่าโอเคงั้นฉันจะไม่กลับมาที่โต๊ะพวกคุณอีก แล้วก็เวลาจ่ายทิปเนี่ยห้ามจ่ายด้วยเหรียญนะ ฉันไม่ใช่เครื่องซักผ้า พร้อมกับเดินหนีไป ตอนนี้ป๋าอั้นก็เริ่มขึ้นเหมือนกันแล้วครับไอธนาคารนี่มันเริ่มเอาใหญ่ป๋าอั้นนี่เอาด้วยครับ แล้วได้ถามว่าจะเอายังไง ทางป๋าโจก็ได้ตอบ เราได้รับความช่วยเหลือจาก คนที่อดีตลูกเขยฉันรู้จักนะ และป๋าวิวก็ได้โชว์กัญชาขึ้นมาครับ ใช่แล้วเอากัญชานี่ไปให้ไอ้หมอนั่นมันจะยอมช่วย ถ้าพูดดีๆกับมัน นี่คือสิ่งที่อดีตลูกเขยป๋าโจเนี่ยบอกมา พร้อมกับทุกคนยกแก้วชนแล้วก็บอกว่า พวกเราไปเอาเงินของพวกเรากลับมาดีกว่ ทั้ง 3 ได้มาหาชายคนนั้นครับ และเขาก็เปิดร้านขายสัตว์เลี้ยง พร้อมกับเอากัญชาออกมาสูบแล้วก็บอกว่าอู้ของดีจริงป๋าวิวป๋าโจและป๋าอันได้ให้ข้อเสนอกับชายคนนี้ว่า พวกเขาอยากจะปล้นแบงค์ให้นายช่วยวางแผนหน่อยทำให้ชายคนนี้ถึงกับอึ้งเลยว่าฮะปล้นแบงค์ป๋าโจก็ได้บอกว่าใช่แล้ว ผู้ชายคนนี้ก็ได้บอกต่ออีกว่าก็อีแค่ปล้นแบงค์ผมทำเองก็ได้แถมไม่ต้องหักหุ้นส่วน ผมได้เงิน 100%แต่ป๋าโจบอกว่านี่เป็นเงินส่วนที่นายไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลย นายแค่วางแผนให้เราและนายก็เอาไปเลย 25%โอเคชายคนนี้ตอบตกลงครับ และเขาก็ได้ยื่นกัญชาให้ป๋าโจ ซึ่งป๋าโจก็ทำหน้าตาเลิ่กลั่กให้กูสูบจริงเลยเนี่ย พอสูบเข้าไปก็ยื่นให้ป๋าวิวต่อ และชายคนนี้ก็ได้เอาลูกหมาออกมาครับ พร้อมกับคุยกับมันว่า แกคิดยังไงจะให้ฉันช่วยคนพวกนี้หรือไม่ เอายังไงสิชายคนนี้เจอลูกหมาตัวนี้อยู่ในท่อน้ำครับ และเขาก็เก็บมันมาเลี้ยงป๋าวิวเนี่ยขออุ้มครับ และมันก็ให้อุ้มจริง ๆ ชายคนนี้ก็ได้บอกต่ออีกว่า ฟังนะพวกป๋าป๋านี่มันไม่ใช่งานง่าย ๆ นี่คือการปล้นแบงค์มันไม่เหมือนกับการนั่งม้านั่งในสวนสาธารณะหรอกนะป๋าโจตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วครับ แกพีกัญชาเข้าไปเล่นเอาอารมณ์ขึ้น และได้ชี้หน้าไปที่นายคนนี้ พร้อมกับบอกว่านี่ถ้าคุณไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร ผมเจอเรื่องบ้าๆมามากพอแล้ว อีก 20 วันผมจะไม่มีบ้านคุ้มกะลาหัว พวกเรา3คนจะปล้นธนาคาร และจะปล้นให้ได้ พวกเราจะทำให้สำเร็จ ถ้าคุณไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร เราจะไปหาคนอื่น แต่ถ้าคุณช่วยคุณก็ได้ 25%ไปง่าย ๆ เอายังไง คุณจะช่วยหรือไม่ ชายคนนี้ได้มองหน้าแล้วก็อึ้งเลยครับ โอ้โห ถูกใจเลยป๋า และก็ตกลงช่วย เนี่ย อย่าให้ป๋าโจเมากัญชาด้วยนะ ก่อนจะไปป๋าวิวและป๋าโจเนี่ยก็ตาหวานแล้วครับ แล้วก็บอกว่า <laughs> มีของว่างบ้างไหมขับรถออกมาก็เอาหน้าตีลมครับทั้งสองทำเอาป๋าอันเนี่ยที่ไม่ได้สูบอยู่คนเดียวขำเพื่อนตัวเองแล้วก็บอกว่า <laughs> เฮ้ยตอนนี้กูมีเด็กเมายา2คนอยู่บนรถว่ะเพื่อน <laughs> ป๋าโจกับป๋าวิวเนี่ยบอกว่าโอ้โหเอาหน้าถอลมมันช่างรู้สึกดีจังเลย ตกค่ำทั้ง3ป๋าก็ได้มานั่งคุยกันครับ แล้วก็ได้ถามกันและกันว่าพวกนายคิดว่าพวกนายจะอยู่ได้สักกี่อีกกี่ปีป๋าวิวเนี่ยทำหน้าเศร้าเลยครับ คิดอยู่นานแล้วแกก็บอกว่าก็อาจจะสักปีหรือ2ปี ส่วนป๋าโจก็ได้บอกว่าฉันเนี่ยก็อาจจะไม่เกิน7ปีหรอก ส่วนทางด้านป๋าอั้นที่เป็นคนขี้เล่น แล้วก็ตอนนี้มีเมียใหม่แล้วครับ ก็บอกว่าฉันจะอยู่อีกสัก100 ปีว่ะเพื่อน <laughs> และพวกเขาก็ได้มาคำนวณครับ เกี่ยวกับเงินค่าเกษียณที่พวกเขาเสียไป เงินค่าเกษียณทั้ง3คนรวมกัน บวกลบคูณหารออกมาแล้วก็คือ1,200,000 กว่าเหรียญ นั่นเป็นจำนวนที่เราจะปล้นออกมาจากธนาคารบ้านี่ และถ้าเราปล้นเกินมาเราก็จะเอาไปบริจาค แต่ถ้าได้น้อยกว่านั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี และภาพก็ตัดมาครับชายขายหมาคนนี้ได้บอกให้ทุกคนมาวางแผน เขาได้วาดแผนผังธนาคารขึ้น แล้วก็บอกว่าการปล้นนั้นเหมือนการแสดง การเข้าไปจะขึ้นอยู่กับจำนวนของพวกเรา ซึ่งถ้ามี3คนต้องให้คนหนึ่งยืนเฝ้าประตู แล้วก็ร้องตะโกนเสียงดังเอาไว้ ลองขู่ให้คนนอนลงสองคนก็ไปที่แคชเชียร์แต่สุดท้ายแผนการนี้มันก็คือต้นแบบสุดท้ายพวกคุณทั้ง3คนก็ต้องคิดรูปแบบการปล้นของตัวเองออกมาให้เป็นรูปแบบของพวกคุณเองป๋าโจป๋าอั้นและป๋าวิวเนี่ยก็ได้เข้าไปที่ธนาคารนั้นทุกวันครับพร้อมกับถ่ายรูปทุกสิ่งทุกอย่างที่ถ่ายมาได้ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดยามมีกี่คนแคชเชียร์มีกี่คนและได้เอารูปพวกนี้เนี่ยมาให้ชายขายหมาคนนี้ชายขายหมาได้สอนวิธีการต่อสายตรงให้กับป๋าวิวด้วยพวกเขาได้วางแผนกันต่อไปและอีก16วันบ้านจะโดนยึดแผนต่อมาก็คือเพิ่มกล้ามเนื้อจากคนแก่ที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยก็ต้องมาออกกำลังกายเทรนเนอร์นั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นใดครับเจแอนนี่นั่นเองและได้ตีตูดป๋าอั้นไปหนึ่งทีด้วยอ้าวเฮ้และในไม่อีกกี่วันเนี่ยจะมีงานคาร์นิวัลทั้ง3คนก็ได้ขออาสาเป็นคนทำเสื้อทีเชิ้ตสำหรับงานนี้ครับ10วันก่อนการปล้นพนักงานแคชเชียร์ทุกคนจะมีอุปกรณ์ติดตามเขาจะแอบใส่มันไปกับเงินสดที่ใส่กระเป๋าให้โจรแต่ส่วนมากพนักงานไม่อยากทำแบบนั้นเพราะมันเป็นการคิดสั้นชัดๆเลยเนี่ยไอ้คนขายมาเนี่ยดูมีประสบการณ์นะเนี่ยทุกคนเริ่มเตรียมอุปกรณ์จนพร้อมครับและขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใช้เวลาให้ได้น้อยที่สุดทั้ง3คนได้ตะเกียกตะกาย <laughs> ตะเกียกตะกายเข้าไปในธนาคารแล้วก็ทำท่าเหมือนปล้นครับเดินไปยังจุดที่ต้องเดินพร้อมกับออกมา3ป๋าเนี่ยใช้เวลาไปถึง4นาที54วิซึ่งตอนนี้ชายขายหมาก็บอกว่าตอนนี้พวกคุณจะโดนยัดใส่ก้นรถตำรวจแล้วต้องใช้เวลาให้น้อยกว่านี้พวกเขาได้ทำเสื้อเชิ้ตขึ้น300ตัวสำหรับงานคาร์นิวัลซึ่งมันก็เป็นสีเหลืองล้วนเลยและ1วันก่อนปล้นการซ้อมครั้งสุดท้ายก็ได้3นาทีครับซึ่งคนขายหมาก็ปลอบใจไปว่าบางทีตำรวจอาจจะมาถึงช้าก็ได้ปกติแล้วตำรวจจะมาถึงที่นี่ภายใน2นาทีถ้ามีการกดขอสัญญาณเตือนออกไปและวันปล้นก็มาถึงครับป๋าโจเนี่ยก็ได้พาอดีตลูกเขยกลับมาพร้อมกับสอนวิธีการดูแลครอบครัวต่างๆให้เขาและบอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการจัดอาหารสำหรับหลานของเขาด้วยซึ่งพูดง่ายๆอดีตลูกเขยเนี่ยก็อยากกลับมาหาครอบครัวเหมือนกันครับเล่นเอาลูกสาวกับหลานเนี่ยงงกันเลยทีเดียวพาเขากลับมาทำไมเนี่ยพ่อทางป๋าโจก็ได้บอกว่าพ่อกำลังฝึกเขาอยู่ฝึกเขาให้เป็นพ่อคนใช่แล้วครับเผื่อว่ากรณีที่ป๋าโดนจับไปอะไรแบบนี้แหละและป๋าโจก็ได้มาส่งหลานที่โรงเรียนครับพร้อมกับบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยพ่อของเธอจะเป็นคนมารับที่โรงเรียนเล่นเอาหลานนี่งงเลยทำไมคุณตาพูดแบบนั้นไปเจอโรคร้ายมาเหรอคะมะเร็งหรือว่าเนื้องอกแต่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ครับวันนี้มีงานคาร์นิวัลตาเลยยุ่งนิดหน่อยอ่ะพร้อมกับได้เข้าไปกอดหลานครับกอดหลานเหมือนกอดเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเลยกอดซะแน่นเลยครับโอ้โหเศร้าแทนจะไปปล้นถ้าธนาคารเวรนั้นไม่ทำแบบนี้ก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอกนะป๋าโจได้มาคุยกับอดีตลูกเขยของเขาเมอร์ฟี่ซึ่งป๋าก็ได้พูดความจริงไปแบบตรงๆเลยว่าฉันเคยร้ายกับนายมาเยอะนะเมอร์ฟี่ซึ่งเมอร์ฟี่เนี่ยก็ได้ตอบว่านั่นผมสมควรโดนแล้วแหละทำเอาป๋านี่พูดขึ้นเลยว่าโอ้โหตั้งแต่รู้จักนายมานี่เป็นคำแรกที่ฉลาดที่สุดตั้งแต่นายพูดออกมาเลยนะเนี่ยป๋าได้บอกว่าถ้าฉันไม่กลับมา นายก็จงดูแลครอบครัวให้ดี และฝากฝังทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับเมอร์ฟี่ครับ อดีตลูกเขยที่อยากกลับมาหาเมียก็ได้กลับมาแล้วตอนนี้ป๋าเปิดทางให้แล้ว แล้ววันปล้นก็มาถึงครับ มันเป็นวันเดียวกับงานคาร์นิวัลเป็นงานการกุศลด้วยนะครับสามลุงของเราก็ได้เข้าไปช่วยงานบ่าย2:14 นาทีลุงอั้นเนี่ยก็ขายสายไหมอยู่นะครับก่อนที่ลุงมิลตันจะเดินมา ซึ่งก็ประจวบเหมาะเลย ลุงอั้นก็เลยบอกให้ลุงมิลตันเนี่ยดูแลร้านสายไหมต่อได้ไหมฉันจะไปร้องคาราโอเกะซึ่งด้วยความหลงๆลืมๆของลุงมิลตันนั้น แกก็ได้บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะต้องไปดูแลร้านสายไหม ลุงอั้นก็บอกเอ้าร้านสายไหมก็อยู่ต่อหน้ามึงนี่ไงนี่ <laughs> แล้วก็บอกไปว่าโอเค นายไม่รู้จะดีกว่า แล้วก็มอบหมายหน้าที่นี้ให้ลุงมิลตันไปครับพอให้คุมร้านแทนเท่านั้น ดันไล่เด็กหนีหมดซะงั้น <laughs> ลุงอะไรของลุงวะเนี่ยปฏิบัติการก็เริ่มขึ้นครับลุงอั้นของเราก็เดินไปที่ห้องน้ำสาธารณะ ส่วนทางด้านลุงวิวนั้นแกก็อยู่บ้านผีสิงและใส่ชุดแฟรงเกนสไตน์พร้อมกับได้รับข้อความทางโทรศัพท์ว่าถึงเวลาแล้ว แกก็ได้เดินหายเข้าไปในบ้านผีสิงครับบ่าย2:30 นาทีทุกคนก็ได้มารวมตัวกันรถที่ใช้หลบหนีนั้นเป็นรถบัสประจำทาง และลุงโจก็ตัดสินใจที่จะใช้กระสุนปลอมครับความตื่นเต้นนั้นกลืนกิน ลุงโจได้กล่าวว่าเพื่อนเอ๋ยฉันรู้สึกอย่างเป็นเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ที่ได้ร่วมปล้นกับพวกนาย แต่ฉันจำชื่อพวกนายสองคนไม่ได้ <laughs> บ่าย2:45 นาทีการปล้นก็เริ่มขึ้นเลยครับตาม